ช่วงต่อไปของรายการวิถีอิสลามครับขอนำท่านผู้ชมได้พบกับช่วง อินไซด์ กอทกับการติดตามความเคลื่อนไหวการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเชิญชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง อินไซด์ กอทครับกับการติดตามความเคลื่อนไหวการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในรายการวิถีอิสลามนะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทางภาคใต้นะครับยังความสูญเสียให้เกิดขึ้นมากมายทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ได้เป็นองค์กรกลางในการประสานระหว่างประชาชน ที่อยู่ในส่วนต่างๆของประเทศนะครับได้มีโอกาสไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้วันนี้เราจะได้มาสนทนาพูดคุยกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับอีกท่านก็คือท่านกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยฝ่ายประชาสัมพันธ์ท่านกำนันปรีดาเชื้อผู้ดีครับเชิญทั้งสองท่านทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับเรื่องของน้ำท่วมทราบมาว่าได้ มีพี่น้องเราให้ความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็ช่วยเหลือกันมามากมายเลยใช่ไหม
คือเรื่องน้ำท่วมนะครับเรื่องภัยพิบัติต่างๆดำริของท่านจุฬาราชมนตรี นะครับ เริ่มตั้งแต่น้ำท่วมที่ปากีสถานนะครับ
ครับ
เมื่อปีที่แล้ว ท่านจุฬาราชมนตรีก็ส่งนะครับรวบรวมเงินแล้วก็ส่งไป ช่วยประเทศปากีสถาน โดยผมเป็นคนนำกับคณะ ไปแจกด้วยตนเองนะครับ เงินถึงประมาณสามล้านบาท
ครับ
หลังจากนั้นก็มีน้ำท่วมในภาคกลางนะครับภาคกลางภาคอีสานตลอดไปโคราชในช่วง ต้นปีหรือปีที่แล้วเนี่ยครับปลายปีที่แล้ว ก็ไปเอาเงินของคณะกรรมการกลาง ไปแจกในพื้นที่ตั้งแต่ นนทบุรี อยุธยา สระบุรีลพบุรีโคราชใช้เงินไปทั้งหมด ประมาณสามล้านบาทของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับ
หลังจากนั้นก็มีน้ำท่วมที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับท่านจุฬาไปมอบโดยตนเองกันครับ ที่จังหวัดสงขลาพัทลุงโดยมอบให้สงขลาสองล้านบาท มอบให้ที่จังหวัดพัทลุงหนึ่งล้านบาท แล้วก็ในช่วงหลังสุดก็ เกิดน้ำท่วมในภาคใต้ตอนบน ท่านจุฬาก็รวบรวมเงินได้ในขณะนั้นหนึ่งล้านบาทก็ไปมอบที่กระบี่นะครับ เมื่อมอบกระบี่ก็ปรากฏว่าหลังจากมอบที่กระบี่แล้วนี่เงินของคณะกรรมการกลางนี่ไม่สามารถที่ดำเนินการก็มีการหารือกัน โดยมี เราจะขอรับบริจาคโดยผ่านทีวี ช่องสิบเอ็ดตอนนั้นนะครับช่องสิบเอ็ด
ครับ
เอ็น บี ที ก็มีหน่วยงานที่ร่วมก็คือมีสำนักจุฬาคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคารอิสลามศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
กรรมการกทม
และก็กรรมการกทม นะครับ ที่ห้องส่งช่องสิบเอ็ดปรากฏว่าในการดำเนินการเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งผ่านมาปรากฏได้รับเงินบริจาคถึงห้าล้านกว่าบาท
อืมครับ
ในส่วนห้าล้านกว่าบาทนี้เราก็เนื่องจากจุฬาป่วย ก็มอบหมายให้ทาง ท่านสมัยเจริญช่างซึ่งท่านเป็นรองประธาน
กรรมการกลาง
กรรมการกลางคนที่หนึ่ง
ครับ
ร่วมกับผมและท่านกำนันปรีดาฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วหลายท่านก็ไปมอบที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่นครศรีธรรมราชก็เชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับคือที่ได้รับผลกระทบมาแล้วก็ดำเนินการในวันนั้นโดยโดยผ่านประธานจังหวัด ของ นครนะครับแล้วรุ่งขึ้น ก็ไปมอบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในการทำบ้านน็อกดาวน์ประมาณหนึ่งล้านบาทขณะนี้เรากำลังรวบรวมเงินเพื่อจะดำเนินการต่อในสุราษฎร์
ครับ
กระบี่โดยเฉพาะกระบี่เข้าใจว่าเพิ่มเติมคงจะสักอีกสักสองอาทิตย์จะลงมาในกระบี่เพื่อดำเนินการในส่วนนี้ครับผม
ครับ ที่ลงไปถึงขั้นว่าสร้างบ้านให้เลยเหรอฮะ
ครับก็ก็สมทบทุนครับ
อ๋อครับ
ครับก็ที่ที่สุราษฎร์ธานีนี่เขารับบริจาคในการทำ สร้างบ้านน็อกดาวน์เราก็ไปร่วมบริจาคตรงนั้นหนึ่งล้านบาท
ครับ
โดยท่านสมัยเจริญช่างเป็นหัวหน้าคณะไปครับ
ครับ จากที่ท่านเลขาได้ไล่มาตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมที่ปากีสถานแล้วก็น้ำท่วมทางตอนตอนเหนือนะฮะแล้วก็ภาคอีสานของประเทศไทย
ภาคกลาง ครับ
ภาคภาคกลางมี
ภาคกลาง
ครับ
ส่วน
ปีที่แล้ว
ภาคกลางครับอีก
แล้วก็ภาคใต้เนี่ยดูเหมือนว่าจะโดนหนักหน่อยสองระลอกเลย
หลายหลาย
สองระลอก
ครับ
แล้วก็ที่ปัตตานีครับหนึ่งล้านบาทที่ท่านจุฬามอบให้ที่บ้านดาโตะนะครับ
อ๋อครับ อืม
ที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีตอนนั้นท่านจุฬาลงไป
ครับ
ในทันทีทันใดเลยครับหนึ่งล้านบาทครับ
อืม ครับวิธีการระดมทุนเนี่ยเรา ได้มาจากไหนแล้วก็ได้แต่ละครั้งก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยตั้งแต่ปากีสถานมาจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ภาคใต้เนี่ย
คือเงินส่วนหนึ่งก็ก็ได้มาจากผู้บริจาคนะครับ
ครับ
มีการถ้าเกิดมีน้ำท่วมเราจะท่านจุฬารัฐมนตรีและก็ผมก็จะทำหนังสือไปถึง ประธานจังหวัดและโต๊ะอิหมัมตามมัสยิดต่างๆให้ช่วยบริจาคมาเขาก็จะบริจาคข้าวมาเรามีเบอร์ธนาคารอะไรต่างๆอยู่แล้วก็บริจาคพอเงินเงินตรงนั้นเราตรวจสอบว่ามีเท่าไหร่แล้วก็ลงไปให้น้ำท่วม
อืมครับ
จัดการทันทีครับ
แล้วนอกจากนั้นก็ได้มีการใช้สื่อนะครับ
ครับ
ในเป็นรายการพิเศษที่จัดขึ้นโดยโดยคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยสำนักจุฬาราชมนตรีแล้วก็มีองค์กรร่วมกันเป็นไงครับกำนัน
ครับ
ครับ
ในเรื่องนี้ในการประชาสัมพันธ์
ก็ขอขอบคุณนะผ่านทางสื่อของเราไปว่าขอขอบคุณทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักนายกรัฐมนตรีที่อำนวยความสะดวกให้จัดรายการผ่านทางที่ท่านเลขาว่าช่องสิบเอ็ดนะครับทำให้เราได้รับเงินบริจาคประมาณห้าล้านกว่าบาทอัลฮัมดุลิลละห์และโดยเฉพาะทางแบงก์ไอแบงก์ฮะแล้วก็ที่ท่านเลขาบอกเมื่อกี้ทั้ง องค์กรต่างๆที่มาร่วมเป็นห้าองค์กรหลักคือสำนักจุฬากรรมการกลางแล้วก็กรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครแล้วก็ ที่ ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็ไอแบงก์มาทำให้เกิดประสิทธิภาพขึ้นได้รับความร่วมมือดีมากและประการสำคัญที่สุดขออนุญาตเสริมท่านเลขานิดนึงครับปกตินะฮะเราจัดรายการของสำนักจุฬาเนี่ยจะไปเรียรายช่วยเหลือเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
แต่รายการล่าสุดนี่ feedback กลับมาจากทุกฝ่ายทั้งคนพุทธเขาชมเชยว่าท่านจุฬารัฐมนตรีและคณะกรรมการกลางซึ่งนำทีมโดยท่านเลขาธิการท่านพลตรีจัดรายการนี้เพื่อเอาไปซับพี่น้องชาวไทยทั้งหมด
อืม
โดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นพุทธหรือมุสลิมหรือคริสต์เป็นภาพที่ดีมาก
อืม เป็นการใช้สื่อในระยะเวลาชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าฮะหรือว่า
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แต่ว่าเป็นสองชั่วโมงที่คุ้มค่ามากนะ ถ้าเกิดใครได้ชมวันนั้นจะมีเสียงโทรศัพท์ดังมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วผู้ที่บริจาคที่มีตัววิ่งข้างล่างเนี่ยก็ไม่ใช่มุสลิมนะ หมายว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นมุสลิมซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ก็มีมีทั้งพี่น้องร่วมชาติไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ย
กระทิงแดง
มีมีขออนุญาตเจ้าวาดยังบริจาคผ่านผมเลยฮะจังหวัดเลยฮะถือว่าอาตมามีส่วนร่วมเห็นว่าพี่น้องโดยเฉพาะท่านจุฬารัฐมนตรีและท่านผู้การเนี่ยว่าจัดงานเพื่อพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่
อ๋อครับครับ อืม
ของประเทศที่เดือดร้อน
ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นแล้วก็ได้คือนอกจากการช่วยเหลือยังเห็นความร่วมแรงร่วมใจของคนในชาติด้วย
ครับ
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 ครับ ได้มาห้าล้านภายในสองชั่วโมง
ครับ
ครับห้าล้านกว่า
ห้าล้านกว่า
ห้าล้านกว่าด้วย
ครับครับ
เป็นไงให้บรรยากาศการลงไปช่วยเหลืออย่างที่ท่านกำนันบอกว่าไม่ได้ช่วยเฉพาะมุสลิม เวลางบตรงนี้ลงไปแล้วคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาได้รับเขารู้สึกไงบ้าง
ก็ก็หมายความว่าใครเดือดร้อนตรงไหนอะไรบ้างที่เสียชีวิตเราก็ไม่มอบเงินให้ครับ
ครับ
ไปหมด
ถ้ามีกรณีเกิดขึ้นอีกเนี่ยการทำงานในลักษณะของเชิงรุกหรือว่าเตรียมการต้อนรับรับมือไว้ยังไงฮะท่าน
ก็ก็ตอนนี้เราก็ไอ้คือสำคัญที่สุดเราต้องในเรื่องของความโปร่งใสนะครับ
อืม
หนึ่งในเรื่องของความโปร่งใสสองจะเลือกปฏิบัติไอ้ตรงนี้ครับเนี่ยจะได้รับความร่วมมือมากขึ้น
อืม
ถ้าเราไม่โปร่งใส ตรงนี้เนี่ยความเสื่อมมันก็ค่อยๆเข้ามาเข้าคืบคลานเข้ามาแต่ตอนนี้เราก็หนึ่งเรื่องความโปร่งใสนี่เราตั้งเป็นรูปของกรรมการทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ การ ไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยสำคัญ
อืม
ไม่ใช่ว่าให้เฉพาะมุสลิมอย่างเดียวสาธนิกอื่นไม่ให้นี่ไม่ได้อันนี้ถ้าเดือดร้อนก็หมู่บ้านก็เข้าไปทั้งหมู่บ้าน
ตรงนี้ถือว่าเป็น
ผมเองก็เคยไปแจกในวัด
ฮะ
ที่อยุธยา
ครับ
เป็นนโยบายที่น่าสนใจนะ
ครับ
ต้องโปร่งใส
ต้องโปร่งใส
แล้วก็ต้องไม่เลือกปฏิบัติ
ครับถูก
ครับ
และเป็นไงฮะตอนนี้ประชาชนในพื้นที่สามารถลืมตาอ้าปากได้หรือยังฮะ
ก็ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็หนึ่งทางราชการเขาก็ช่วยกันอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็ไปเสริมเติมเต็มเข้าไป
ครับ
ฉะนั้นหน่วยหน้า เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบต้องแนะนำแล้วว่าไอ้ ต้องไปตรวจสอบแล้ว กรมป้องกันสาธารณภัยต้องเตรียมการต้องไปสำรวจป้องกันแต่ล่วงหน้าแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ไปทีหลังตอนนี้ต้องมีการสำรวจแล้วต้องแนะนำชาวบ้านแล้วท่านและไปตรวจสอบว่าโอกาสที่จะดินถล่ม ลงมานี่มันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต้องบอกชาวบ้านให้เขาทราบ
ครับ
ได้เขารู้ได้เขาได้กล้าในการตัดสินใจอะไรต่างๆตรงนี้ต้องฝาก กรมป้องกันสาธารณภัยด้วย
ทราบว่าบางบางชุมชนนี่หายไปทั้งชุมชนเลยใช่ไหมจากการที่ภูเขาถล่ม
ครับ ครับซึ่งไม่มีมาก่อนในอดีตครับไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ภูเขานี่ไม่มีอะไรยึด
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ
ต้นไม้ต้นอะไรต่างๆถูกตัดกันไปหมดแล้ว
ครับ
ถูกตัดกันไปหมดแล้ว เราปล่อยให้เขาตัด การบังคับใช้กฎหมายของเรามันถือว่า ในประเทศไทยอยู่ในขั้นที่ว่า อยู่ในขั้นที่ล้มเหลวนะครับในหลายๆเรื่องเลยตรงนี้ต้องมาว่ากันใหม่แล้ว
สุดท้ายครับท่าทีของท่านจุฬาราชมนตรีก่อนที่ท่านจะเข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยดูว่าท่านเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมนี่อย่างมากเลยใช่ไหม เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านป่วยด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
คือ คือ เนื่องจากท่าน
ครับ
ท่านตรากตรำการหนักมากนะครับท่านไม่ได้มีเวลาพักผ่อน ท่านป่วยเส้นโลหิตฝอยท่านยังสั่งการว่า วันนี้นัดกับ ประธานจังหวัดนคร เพื่อจะไปแจกของนะวันนี้บอกผมจะเดินทางไปท่านว่าเออให้ทำหน้าที่แทนด้วย เพราะว่านัดกับประธานจังหวัดท่านเขียนเลยท่านบอกแล้วก็ท่านเขียนสั่งการอะไรต่างๆตั้งแต่วันแรก
อืม
ท่านความจำท่านท่านดีมากครับ
ครับ
ท่านยังเป็นห่วงอยู่ขณะที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะครับเข้าโรงพยาบาลวันแรกก็ท่านรู้สึกตัวตลอดเวลาท่านก็สั่งว่าทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆครับ
อืม ก็ทำให้พวกเราเบาใจว่าผู้นำ มุสลิมในชาติไทยเนี่ยนะครับก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกับเพื่อนร่วมชาติไม่เพียงเฉพาะมุสลิมอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
ขณะว่าท่านป่วยเนี่ยก็ยังกำชับเกี่ยวกับเรื่องของการลงไปดูแลการเยียวยาการช่วยเหลืออยู่
ครับ
นะครับ
ตอนนี้มุสลิมทั้งประเทศนะครับต่างๆต่างทำพิธีขอพรให้ท่านหายป่วยโดยไว
แต่ท่านก็อาการดีวันดีคืนใช่ไหมครับตอนนี้
ดีขึ้นดีขึ้นครับท่านก็เป็นห่วงอยู่ เมื่อวานนี้ก็นั่งคุยกันอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่คืออีกภารกิจหนึ่งนะครับที่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้นำคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยท่านจุฬาราชมนตรีไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกับปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆไม่เพียงแต่การช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมเท่านั้นแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติด้วยโดยการประสานงานความร่วมมือกับคนที่ให้การสนับสนุนทั้งผ่านสื่อก็ดีหรือว่าการประสานงานในกลไกต่างๆของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศก็ตามนะครับรวมไปถึงวันนี้เราได้รับทราบถึงความเป็นห่วงเป็นใยของจุฬาราชมนตรีถึงแม้ว่าท่านจะป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลช่วยกันนะครับขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้ท่านได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและได้กลับมาทำงานรับใช้ สังคมประเทศชาติต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านครับท่านแรกท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับพลตำรวจตรีสุรินทร์ปราเล่ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับท่านกำนันปรีดาเชื้อผู้ดีครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับและเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงที่น่าสนใจของรายการวิถีอิสลามต่อไปครับ
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول.
لك إيه كله له آخر، دي خبطة جامدة وجت على عينك يا تاجر. هقول لك إيه وأعد لك إيه كله له آخر، دي خبطة جامدة وجت على عينك.